สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จำแทบไม่ได้ ภาพล่าสุดอุ้ม สิริยากร จำแทบไม่ได้ อุ้ม สิริยากร อดีตนางเอกดัง เรียกว่าห่างหายจากวงการบันเทิงไปนาน สำหรับอุ้ม สิริยากร อดีตนางเอกดัง ปัจจุบันวัย สี่สิบเจ็ด ปี ใช้ชีวิตครอบครัวหลังแต่งงานกับสามี คริสโตเฟอร์ ย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่เมืองพอร์ตแลนด์ รัฐออริกอน สหรัฐอเมริกา มีครอบครัวน่ารักพร้อมกับทายาทสองคน น้องเมตตาและน้องอนีคา ภายหลังจากที่อุ้ม สิริยากรแต่งงานได้ราว หก ปี ก็ได้สัญชาติอเมริกันเรียบร้อย นอกจากนี้ชีวิตนอกจอหลังหันหลังให้วงการ อุ้ม สิริยากรผันตัวไปเป็นนักเขียน บรรณาธิการ และเจ้าของหนังสือพิมพ์ อีกทั้งอีกหนึ่งหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นแม่คน โดยครั้งหนึ่งอุ้มเล่าชีวิตของความเป็นแม่ว่าพูดจริงๆ ถามว่าสนุกไหม ไม่ได้สนุกขนาดนั้น เราใช้สัญชาตญาณในการเลี้ยงลูกมากซะจนไม่ได้มานั่งคิดว่าการเป็นแม่คนให้อะไรกับเราบ้าง ดียังไง เหมือนเราอยู่ในภาวะอะไรสักอย่างที่ไม่พ้นไป ตอนนี้อุ้มเพิ่งเป็นแม่มาได้ไม่เท่าไหร่ หลักๆคืออ่านหนังสือแล้วก็เข้ากลุ่มไปคลาสเท่าที่ทำได้ เราอยู่ที่นี่กันสองคน ไม่มีปู่ย่าตายายให้ถาม หรือไม่ได้เห็นว่าคนอื่นที่เมืองไทยเลี้ยงกันยังไง ก็เรียนรู้ด้วยตัวเองไป เมื่อถูกถามว่าอุ้มสอนภาษาไทยกับสองทายาทหรือเปล่า เจ้าตัวเผยว่าอุ้มพูดกับน้องๆด้วยภาษาไทยตลอดตั้งแต่เขาเกิด เขาเลยเข้าใจทุกอย่าง แต่พูดตอบเราเป็นภาษาอังกฤษ คงเพราะคนรอบตัวเกือบทั้งหมดพูดโดยเฉพาะพ่อไม่ได้พูดภาษาไทย แต่คริสโตเฟอร์ไปเอเชียมาเยอะ แล้วก็เคารพความเป็นเอเชีย เขาเห็นด้วยเวลาอุ้มสอนเรื่องกริยามารยาทต่างๆด้วย นอกจากนี้ชีวิตที่ผ่านมาของอุ้ม เริ่มเข้าวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รู้จักกันในละครโทรทัศน์เรื่องแรกคือเรื่องสามใบเถา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ